สวัสดีค่ะ11ไฮโลโปรดักชันนะคะ วันนี้จะมารีวิวจ่อยในวัย 29 เดือนย่างเข้า 30 เดือน 30 ยังแจ๋วนะจ๊ะทุกคน นี่คือจ่อยนะจ๊ะจ่อยเป็นวัวบราโบสค่ะ ที่ครบเครื่องมากๆเลย ถึงหูนางจะไม่ยาวมากนะคะ แต่ทุกส่วนของนางคือกลมกล่อมมากเลยค่ะทุกคน โดยเฉพาะหัวค่ะ กระบาลและทางเขานางนะคะ หน้าหวานมาก นางเป็นลูกของเจ้าหนุ่มอลังการนะคะ ส่วนตาของนางคือขุนราม นางจะได้ความบึกบึนทั้งทางของพ่อ และก็ทางตาของเขานะคะ ดูหุ่นนางชีจะดูตรงไหนก่อนดี โอ้ย เต็มไม้เต็มมือไปหมดเลย เอาตูดก่อน นี่คือตูดของบักจ่อยนะจ๊ะ ตูดบึกๆแบบนี้นะคะ เหมือนบรามันไหมคะทุกคน ส่วนที่โคนหางของนางนะ อันนี้เทียบกับมือพี่อยู่ เทียบกับมืออยู่นะคะ เนี่ยหางนางนะคะ นี่ ตูดจ้ากระทู้ขาค่ะ เป็นวัวที่กระทู้ขาแข็งแรงอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ จะบอกว่ากีบเท้าเนี่ย เพิ่งแต่งแค่ครั้งเดียวเองนะ เป็นวัวที่กีบเท้าสวยเหมือนแม่ของเขานะคะ ซึ่งแม่ของนางที่ตายไปแล้วเนี่ย จะไม่เคยได้แต่งเล็บเลยแม้แต่ครั้งเดียว แล้วก็เล็บไม่ยาว เนี่ย ตอนนั้นที่ได้แต่งครั้งนั้นอ่ะ เพราะว่านางไปโดนอะไรก็ไม่รู้ มันฉีกนะคะ ก็เลยได้แต่งเนาะ อ่ะ หลังจากนั้นมาก็ไม่ได้แต่งอีกเลย เป็นแบบนี้มา โอเคค่ะ แล้วนี่หัว เดี๋ยวพามาดูหัว กระบาล ไป มาฝั่งนี้ลูก จอยมาฝั่งนี้แล้ว มานี่ละ มา โอเค เดี๋ยวพออย่าเพิ่งหายเด้อ ดูกระบาลนะคะ กระบาลสวยนะคะ กลม นี่ ทางเขาสวย ใบหูนางนี่จะแบบว่า จะเป็นวัวที่แบบทรงหูไม่ได้ยาวมากนะคะ แต่ว่าเป็นทรงมีลูกหยิกมีลูกหยิกนะคะ มีลูกกำแล้วก็เกี่ยวก้อยนะเนี่ยปลายเกี่ยวก้อยนะคะ นี่ แล้วก็ตะหนอกนางมาดูตะหนอกนะคะตะหนอกเป็นวัวที่ตะหนอกตั้งตรงมากๆ ยืนตรงๆหน่อยมันจะได้ตั้งตรง <laughs> จริงๆมันตรงนะคะ แต่ว่านางยืนเอียงๆนะคะ นางจ้องปู่ ปู่จะเอาหัวอาหารมาให้ นี่แหละค่ะ แล้วก็วงคอเป็นวัวที่มีวงคอหนามากๆเลยนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นลำตัวนะคะ เป็นวัวบาโบสครบเครื่องนะคะ เดี๋ยวนี่ <laughs> ส่วนสูงของนางนะคะพี่อิวส่วนสูงของนางอิวสูงประมาณ165ค่ะ นางก็จะสูงประมาณ160นี่แหละ แต่ว่าถ้ายืนอยู่ฝั่งนี้คือนางล้นเลยนะคะ เลยหัวไปละเนี่ย นี่เลย บักจอยดาว TikTok นะคะ
ดูกระทู้ขาครับ กระทู้ขาครับ เลยว่ากระทู้ขาดีเหมือนใคร
จบการรีวิวบักจ่อยภูผาเงินดาว TikTok FC เด็กน้อย แล้วเจอกันนะคะวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลบรบือ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ ใครอยู่ใกล้มาเจอกันนะคะ ใครอยู่ไกลก็นั่งรถมาได้จ้า บ๊ายบาย